กลางคืนหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เมืองที่แสงไฟไม่เคยดับ เสียงรถไม่เคยเงียบ ผู้คนส่วนใหญ่คงไม่รู้เลยว่า มีบางสิ่งซ่อนอยู่หลังม่านของความปกติธรรมดา ประเทศเล็กกลางภูมิภาคที่ถูกมองว่าเป็นมิตรกับทุกฝ่าย กลับกลายเป็นประตูหลังของเอเชีย ที่ผู้นำผู้โดดเดี่ยวที่สุดในโลก มองเห็นความหมายบางอย่างในนั้น หากเปิดแผนที่ย้อนกลับไปสมัยสงครามเย็น โลกแบ่งออกเป็นสองค่าย ฝ่ายหนึ่งสีแดง อีกฝ่ายสีน้ำเงิน แต่ไทยกลับเลือกยืนตรงเส้นบางที่ไม่มีใครคาดคิด ไม่ใช่แค่เพราะต้องการเอาตัวรอด แต่เพราะรู้ดีว่าการเปิดช่องทางไว้กับทุกฝ่าย คือพลังของความอยู่รอดระยะยาว ไทยไม่เคยปิดประตูต่อเกาหลีเหนือ แม้หลายประเทศในภูมิภาคหันหลังให้ และใช้คำประณามแรงกล้าทว่า กรุงเทพมหานครยังคงมีสถานทูตของเปียงยางตั้งอยู่อย่างเงียบสงบ คำถามคือ ทำไมไทยถึงกล้ารักษาความสัมพันธ์กับประเทศที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลก เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอุดมการณ์ หากแต่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ลึกกว่านั้น คือศิลปะของการอยู่รอดในสนาม การทูตที่เต็มไปด้วยระเบิดซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ นักการทูตรุ่นเก่าหลายคนเคยเล่าว่า ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถพูดคุยกับทุกฝ่าย โดยไม่มีใครรู้สึกถูกหักหน้า ช่วงที่โลกตะวันตกคว่ำบาตรและบังคับให้ประเทศต่างๆ แยกข้าง ไทยกลับเดินสายเชิญตัวแทนทั้งสองค่ายมานั่งร่วมโต๊ะเดียวกันอย่างเป็นมิตร นั่นไม่ใช่การประนีประนอมธรรมดา แต่เป็นการวางหมากเงียบที่ทำให้ไทยมีสิทธิ์ในการได้ยินความลับของทุกฝ่าย ในเงามืดของสถานทูตกลางกรุง เคยมีการพบปะหลายครั้งที่ไม่ได้อยู่ในบันทึกอย่างเป็นทางการ มีคนกล่าวว่าที่บางกอกคือจุดพักรอยต่อของข้อมูลที่ไม่อาจส่งตรงได้จากเปียงยางไปยังอีกฟากของโลก เสียงลือถึงการส่งสัญญาณผ่านนักธุรกิจสื่อมวลชน หรือแม้แต่ในงานวัฒนธรรม ล้วนกลายเป็นเรื่องเล่าที่คนวงในรู้ดีแต่ไม่มีใครพูด แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือความไว้วางใจของผู้นำเกาหลีเหนือที่มีต่อไทย ไม่ใช่เพราะไทยมีอำนาจทางทหารหรือเศรษฐกิจเหนือใคร หากแต่เพราะไทยไม่เคยทรยศ ไทยไม่เคยใช้เวทีสากลโจมตี ไม่เคยร่วมออกแถลงการณ์แข็งกร้าว ทั้งยังรักษาความสุภาพแบบไทยที่กลายเป็นเสน่ห์ในสายตาผู้ที่คุ้นชินกับโลกแห่งความหวาดระแวง ในยุคที่ประเทศต่างๆ ต้องเลือกข้าง ไทยกลับเลือกอยู่ตรงกลางของความเงียบ ตรงกลางนี้เองที่กลายเป็นพลังลึกลับความเงียบของไทยในบางเวที กลับดังกว่าคำพูดของประเทศใหญ่ เพราะมันสะท้อนถึงความสามารถในการมองทะลุอำนาจโดยไม่ต้องเปิดศึก หลายคนอาจคิดว่า ไทยเพียงแค่หลีกเลี่ยงปัญหา แต่แท้จริงแล้ว นี่คือยุทธวิธีที่ละเอียดอ่อนและอันตรายที่สุด เพราะทุกการไม่เลือกข้าง คือการเสี่ยงที่จะถูกทั้งสองฝ่ายไม่ไว้วางใจ แต่ไทยทำได้ เพราะมีสิ่งที่เรียกว่า สมดุลแห่งศักดิ์ศรี คือการไม่อ่อนน้อมจนถูกมองว่ารับใช้ และไม่แข็งกร้าวจนถูกมองว่าเป็นภัย เมื่อมองจากสายตาของคิมจองอึน ไทยจึงไม่ใช่เพียงประเทศที่อยู่ไกล และไม่มีผลประโยชน์ตรง แต่คือพื้นที่ปลอดภัยที่สามารถเป็นประตูเชื่อมสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยไม่ต้องผ่านกำแพงการเมืองใด ๆ ประเทศนี้ไม่มีฐานทัพที่คุกคาม ไม่มีเงื่อนไขที่กดทับ และยังมีเครือข่ายเศรษฐกิจที่เข้าถึงได้ทั่วทั้งภูมิภาค นั่นคือเหตุผลที่ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ไทยกลับยังได้รับความเคารพจากประเทศที่คนส่วนใหญ่คิดว่า ไม่มีใครคุยด้วยได้ ความเงียบของไทยจึงไม่ได้แปลว่าขาดพลัง หากแต่คือเสียงที่ชัดเจนที่สุดในเวทีแห่งเงา และในตอนต่อไป เราจะพาเข้าไปดูว่าทำไมเกาหลีเหนือถึงใช้คำว่าประตูหลังของเอเชีย เมื่อพูดถึงไทย ช่องทางที่เปิดอยู่ในเงาแห่งนี้ เชื่อมโยงกับพลังทางเศรษฐกิจการเงินและจิตวิทยาในระดับภูมิภาคอย่างไร มีคำกล่าวว่า หากอยากรู้จักภูมิภาคนี้จริง อย่าดูเพียงแผนที่ แต่ให้ดูว่าใครเลือกใช้ทางไหนเพื่อเดินเข้ามา เพราะเส้นทางที่เห็นเงียบที่สุด มักเป็นเส้นทางที่สำคัญที่สุด ไทยไม่ใช่แค่ประเทศกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เป็นเส้นทางลับของหลายอำนาจที่เลือกผ่านโดยไม่ต้องประกาศชื่อ และเกาหลีเหนือคือหนึ่งในนั้น เมื่อมองจากเปียงยาง ไทยไม่ใช่คู่ค้ารายใหญ่ ไม่ใช่พันธมิตรทางทหาร แต่กลับเป็นจุดพักปลอดภัย ที่สามารถเชื่อมโลกภายนอกได้โดยไม่สะดุด ไทยคือด่านหลังของภูมิภาคที่ไม่มีค่ายไหนถือสิทธิ์ แต่ทุกฝ่ายต้องให้ความเกรงใจ เพราะความเป็นกลางนี้เองที่กลายเป็นสินทรัพย์ล้ำค่า หากย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็น กรุงเทพเป็นเมืองที่นักการทูตจากหลายประเทศใช้พบกันอย่างไม่เป็นทางการ คาเฟ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เคยเป็นที่นั่งสนทนาเงียบระหว่างผู้แทนประเทศที่บนโต๊ะโลกเป็นศัตรู แต่ในมุมเล็กของร้านกาแฟ กลับมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล การตกลงเบื้องหลัง และการส่งสัญญาณล่วงหน้าโดยไม่ต้องผ่านหนังสือทางการ ไทยมีลักษณะเฉพาะที่หาได้ยากในภูมิภาคนี้ คือสามารถสร้างความไว้วางใจโดยไม่ต้องออกแรงมาก เพียงยิ้มและเปิดพื้นที่ ก็ทำให้คู่สนทนารู้สึกปลอดภัย พอจะพูดในสิ่งที่ไม่อาจพูดที่อื่นได้ ความนุ่มนวลของวัฒนธรรมไทยจึงกลายเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาค เมื่อเวลาผ่านไปประตูหลังของเอเชียจึงไม่ได้เป็นเพียงคำเปรียบเทียบ แต่คือโครงสร้างจริงในโลกยุคใหม่ กรุงเทพเป็นศูนย์กลางการบิน ท่าเรือฝั่งตะวันออกเชื่อมกับเส้นทางพาณิชย์ทั่วภูมิภาค ระบบการเงินไทยมีช่องทางเชื่อมต่อที่ยืดหยุ่นกว่าหลายประเทศ และสังคมไทยก็เปิดรับคนทุกชาติได้อย่างกลมกลืน เกาหลีเหนือมองเห็นจุดนี้มานาน พวกเขาเข้าใจดีว่า หากต้องติดต่อกับโลกภายนอกโดยไม่ผ่านสายตาประเทศมหาอำนาจ ไทยคือจุดที่ทำได้อย่างแนบเนียนที่สุด ความเชื่อใจไม่ได้เกิดจากข้อตกลงใดเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เกิดจากประสบการณ์ตรงของการปฏิบัติซ้ำๆ ที่ไม่มีการทรยศ ไม่มีการเปิดเผยชื่อ และไม่มีการใช้ข้อมูลเพื่อทำลายอีกฝ่าย หลายเหตุการณ์ในอดีตสะท้อนสิ่งนี้อย่างชัดเจน เมื่อประเทศต่างๆ เริ่มคว่ำบาตรเกาหลีเหนือ ไทยกลับเลือกใช้วิธีเงียบ แต่ไม่ว่าง ยังคงช่องทางทางการทูตไว้ในระดับต่ำแต่ต่อเนื่อง มีการแลกข่าวสาร การจัดนิทรรศการศิลปะ และแม้แต่การแข่งขันกีฬาเล็กๆ ที่กลายเป็นเวทีพบกันโดยไม่ต้องออกข่าว สิ่งที่ทำให้ไทยโดดเด่นในสายตาเกาหลีเหนือ คือความสามารถในการรักษาความลับ ประเทศไทยไม่ใช่เพียงประเทศที่พูดจาดี แต่คือประเทศที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ การเงียบในเวลาที่เหมาะสมคือศิลปะของความไว้วางใจ และคิมจองอึนเข้าใจภาษานี้ดีกว่าผู้นำคนใดในภูมิภาค เบื้องหลังคำว่าประตูหลังของเอเชีย จึงไม่ได้หมายถึงทางลับที่ผิดกฎหมาย หากหมายถึงช่องทางที่เปิดให้พลังอำนาจจากทุกทิศสามารถผ่านโดยไม่กระทบกัน ไทยทำหน้าที่เหมือนห้องโถงกลางของบ้านเอเชีย ที่ทุกคนสามารถเดินเข้ามาได้โดยไม่ต้องเผชิญหน้าโดยตรง ลองคิดดูว่าประเทศหนึ่งซึ่งไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ ไม่มีฐานทัพยักษ์ แต่กลับสามารถเป็นที่ที่มหาอำนาจทั้งตะวันตกและตะวันออก เลือกใช้เป็นจุดพบลับ นั่นไม่ใช่เพราะบังเอิญ หากเป็นเพราะไทยมีสมดุลบางอย่างที่ไม่อาจสร้างได้ด้วยกำลัง และนี่เองคือเสน่ห์ที่ทำให้คิมจองอึนมองไทยต่างจากประเทศอื่น เขาเห็นไทยไม่ใช่เพียงรัฐอาเซียนที่อยู่ไกล แต่เป็นประตูที่สามารถพาเขาเดินเข้าสู่เวทีโลก โดยไม่ต้องผ่านกำแพงของการเมือง ความไว้ใจที่ปลูกฝังมานานกลายเป็นสายสัมพันธ์ ที่แม้ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร ก็แข็งแรงกว่าหลายพันหน้าเอกสาร เมื่อเข้าใจแล้วว่าไทยคือประตูหลังของเอเชีย คำถามต่อมาคือไทยรักษาความลับนี้ไว้ได้อย่างไร ในโลกที่ทุกอย่างถูกรู้ภายในเสี้ยววินาที และในตอนต่อไป เราจะพาเข้าไปดูด้านที่ละเอียดอ่อนที่สุดของความสัมพันธ์นี้ คือเศรษฐกิจเงียบที่เดินอยู่ใต้ระเบียบโลก และสมดุลเชิงศีลธรรมที่ไทยต้องรับมือทุกครั้ง เมื่อแรงกดดันจากโลกภายนอกพัดมาอย่างรุนแรง กลางคืนที่กรุงเทพมหานคร เมืองสว่างไสวแต่เงียบงัน ในชั้นลึกมีสายการเงินบางสายที่เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง เหมือนลมหายใจของเงา ไม่มีเสียง ไม่มีประกาศ แต่กลับส่งผลต่อความสัมพันธ์ระดับโลกอย่างเงียบงาม นี่คือเศรษฐกิจเงียบของไทยกับเกาหลีเหนือ เศรษฐกิจที่อยู่ใต้แสงของกฎหมาย แต่เหนือเส้นของความเข้าใจธรรมดา เมื่อโลกตะวันตกเริ่มออกมาตรการกดดันเกาหลีเหนือด้วยความเข้มงวด ไทยกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ต้องเดินบนเส้นบางระหว่างความร่วมมือที่จำเป็น กับพันธะที่ต้องรักษาตามมติระหว่างประเทศ ทุกคำตัดสินใจของไทยจึงมีแรงสั่นสะเทือนมากกว่าที่เห็นจากภายนอก เพราะเบื้องหลังความเงียบ คือการคำนวณที่ละเอียดถึงระดับหัวใจของระบบการเมืองโลก ในช่วงเวลาที่การค้าระหว่างประเทศกับเกาหลีเหนือถูกจำกัดอย่างเข้มงวด ไทยเลือกทางสายกลาง ไม่ถึงกับปิดทุกช่องทาง แต่ก็ไม่เปิดกว้างจนถูกจับตามอง ไทยยังคงมีการติดต่อด้านมนุษยธรรม การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และการค้าเล็กน้อย ในกลุ่มสินค้าที่ไม่เกี่ยวข้องกับยุทธปัจจัย ทั้งหมดดำเนินไปอย่างโปร่งใส ในกรอบที่อนุญาต แต่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงเกินตัวเลขที่ปรากฏในรายงาน สิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจเงียบนี้สำคัญไม่ใช่ปริมาณเงิน หากเป็นสัญญาณของความเชื่อมั่นที่ส่งออกจากกรุงเทพไปยังเปียงยาง ในรูปของท่าทีการอนุญาตและความต่อเนื่อง ความจริงแล้ว ประเทศเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทย ไม่มีผลประโยชน์ทางตรงมากนักจากการค้ากับเกาหลีเหนือ แต่สิ่งที่ไทยได้รับคือ สิทธิ์ในการฟัง และสิทธิ์ในการเป็นสื่อกลาง ซึ่งไม่มีมูลค่าใดเทียบได้ในโลก ที่ทุกอย่างถูกแปลงเป็นตัวเลข ไทยกลับเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่อาจวัดได้ด้วยเงินเพียงอย่างเดียว ความไว้วางใจเป็นทุนที่ไม่สามารถซื้อได้จากตลาดใด การรักษาความสัมพันธ์แม้เพียงในระดับเงียบ จึงเป็นการลงทุนในความมั่นคงระยะยาว ซึ่งคิมจองอึนรู้ดีว่าไทยมองเห็นสิ่งนี้ แต่เศรษฐกิจเงียบไม่ได้มีเพียงด้านสวยงาม ทุกครั้งที่ไทยเลือกจะคงช่องทางไว้ ก็ต้องเผชิญแรงกดดันจากโลกภายนอก บางประเทศตั้งคำถามถึงความโปร่งใส บางองค์กรจับตาว่ามีการละเมิดมติหรือไม่ ไทยต้องเดินอยู่บนเส้นลวดบางระหว่างความซื่อสัตย์ต่อพันธะระหว่างประเทศ กับความเข้าใจในมิติของเพื่อนมนุษย์ ที่ไม่ควรถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง นักการทูตอาวุโสคนหนึ่งเคยกล่าวอย่างแผ่วเบาว่า ไทยไม่ได้ช่วยเกาหลีเหนือ แต่ไทยไม่เคยทอดทิ้งใคร ประโยคนี้สะท้อนจิตวิญญาณของประเทศที่เลือกใช้ความนุ่มนวลแทนการข่มขู่ ใช้ความเงียบแทนการประณาม และใช้การพบปะเล็กๆ แทนการหันหลังให้กันอย่างเย็นชา เศรษฐกิจเงียบยังสะท้อนให้เห็นอีกด้านของความคิดไทยในเวทีโลก คือแนวทางที่เรียกได้ว่า สมดุลเชิงศีลธรรม ไทยไม่ปฏิเสธต่อกฎเกณฑ์ของโลก แต่ก็ไม่ปฏิเสธต่อมนุษยธรรมของผู้คน การช่วยเหลือในระดับเล็ก เช่น การอนุญาตให้เจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือเข้าร่วมกิจกรรมทางการศึกษา หรือการเปิดทางให้ประชาชนได้ส่งของบริจาคในภาวะภัยพิบัติ คือการสื่อสารว่าไทยเข้าใจว่าโลกไม่ได้มีเพียงขาวกับดำ ในบางปีที่สถานการณ์ตึงเครียด ข่าวลือว่าไทยอาจปิดสถานทูตหรือระงับความสัมพันธ์ มักปรากฏขึ้น แต่ทุกครั้งไทยกลับเลือกความนิ่งแทนการโต้ตอบ จนกลายเป็นความเงียบที่มีนัยยะทางการเมือง เพราะในโลกที่ทุกฝ่ายตะโกนใส่กัน ผู้ที่เงียบคือผู้ที่ยังสามารถฟังเสียงของทั้งสองด้านได้
สิ่งที่น่าคิดคือความเงียบนี้ไม่ใช่ความเฉื่อย
แต่คือการตัดสินใจที่ต้องอาศัยความกล้า ความกล้าที่จะไม่ยอมให้แรงกดดันจากภายนอกมาทำลายความเป็นกลางภายใน และนั่นทำให้ไทยยังคงเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถเชื่อมโลกที่ปิดกับโลกที่เปิดไว้ได้อย่างมั่นคง เศรษฐกิจเงียบจึงไม่ใช่เรื่องของตัวเลขการค้า แต่คือการรักษาสมดุลระหว่างความถูกต้องทางกฎหมาย กับความถูกต้องทางหัวใจ ไทยเข้าใจว่าในบางเรื่อง การปฏิบัติตามกฎอย่างเข้มงวดเกินไป อาจทำให้มนุษย์หล่นหายไปจากสมการ และในบางสถานการณ์การยื่นมือโดยไม่ประกาศ คือการสร้างสันติภาพโดยไม่ต้องใช้คำพูด ในตอนต่อไปเราจะพาเข้าสู่ชั้นลึกของภาษากายทางการทูตที่โลกภายนอกไม่เคยเห็น เพราะในเกมของเงา การเคลื่อนไหวเพียงปลายนิ้ว การยิ้มเพียงครั้งเดียว หรือการนั่งเพียงตำแหน่งเดียว อาจบอกได้มากกว่าคำพูดทั้งคำ สุนทรพจน์ ในโลกของการทูตมีถ้อยคำที่สวยงามมากมาย แต่สิ่งที่ทรงพลังที่สุดกลับไม่ใช่คำพูด หากคือการนิ่งและการเคลื่อนไหวที่มีความหมาย ทุกท่าทาง ทุกการสบตา ทุกวินาทีที่ถูกจับภาพไว้ในห้องประชุม อาจซ่อนรหัสที่บอกถึงระดับความไว้วางใจระหว่างประเทศ และในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีเหนือ รหัสเหล่านี้ถูกใช้บ่อยกว่าถ้อยแถลงใด ลองนึกภาพห้องประชุมขนาดเล็กในกรุงเทพที่ไม่มีธงชาติ ไม่มีสื่อ ไม่มีคำประกาศ พื้นที่แห่งนั้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจใหม่ ระหว่างสองประเทศที่ภายนอกดูห่างไกลกันเหลือเกิน ในห้องเล็กนั้นไม่มีการเซ็นเอกสารใหญ่ ไม่มีสัญญาใดประกาศต่อสาธารณะ แต่กลับเต็มไปด้วยสัญญาณเล็กที่คนไม่ทันสังเกต การเลือกนั่งฝั่งไหน การจัดโต๊ะ การยิ้มก่อนหรือหลังอีกฝ่าย ล้วนเป็นภาษากายที่คนในวงการทูตอ่านออกได้ทันที การมอบของขวัญที่ดูเหมือนเรียบง่าย เช่นผ้าไหมไทย หรือภาพถ่ายพระบรมมหาราชวัง ไม่ได้เป็นเพียงของฝาก แต่คือการส่งสารว่าไทยยินดีเปิดใจ โดยไม่ล้ำเส้น ในขณะที่ฝ่ายเกาหลีเหนือ มักตอบด้วยของหายากจากภูเขาแพกตู หรือผลงานศิลป์พื้นเมือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจสูงสุดของพวกเขา
เบื้องหลังพิธีเล็กๆ เหล่านี้ คือการแลกเปลี่ยนพลังความไว้วางใจที่สั่งสมมานานหลายทศวรรษ
การปรากฏตัวของทูตเกาหลีเหนือในงานเฉลิมฉลองสำคัญของไทย เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือวันชาติไทย ไม่ได้เป็นเพียงการปฏิบัติตามธรรมเนียม แต่คือสัญญาณว่าพวกเขายังเลือกจะอยู่ในวงรอบของมิตรภาพ แม้ในวันที่โลกภายนอกหันหลังให้ สิ่งที่น่าสนใจคือ ไทยมักใช้ความอ่อนโยนเป็นเครื่องมือทางการทูต ไม่ว่าจะในรอยยิ้ม คำพูด หรือแม้แต่ท่วงท่าของการต้อนรับ การให้พื้นที่โดยไม่กดดัน กลายเป็นการส่งสารลับที่ว่า คุณยังมีที่ยืนในโลก คำพูดนี้ไม่ต้องเอ่ยด้วยปาก แต่อ่านได้จากท่าทีของเจ้าหน้าที่ไทยที่รักษาความสุภาพ แม้ในสถานการณ์ที่ทุกคนจับตามอง
ครั้งหนึ่งมีเหตุการณ์ที่สื่อมวลชนต่างประเทศพยายามตีข่าวว่าไทยอาจตัดสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือ เพราะแรงกดดันจากโลกตะวันตก แต่วันเดียวกันนั้นเอง เอกอัครราชทูตไทยกลับเดินทางไปเข้าร่วมงานเลี้ยงเล็กๆ ที่สถานทูตเกาหลีเหนือ โดยไม่ประกาศให้ใครรู้ ภาพจากกล้องวงจรปิดในละแวกใกล้เคียง เผยให้เห็นเพียงการจับมือสั้นๆ แล้วแยกย้ายกลับ แต่สำหรับนักวิเคราะห์ นั่นคือคำยืนยันแห่งความไว้วางใจ ที่มีน้ำหนักกว่าถ้อยแถลงใดในหน้าหนังสือพิมพ์ ในโลกที่เต็มไปด้วยการเฝ้ามองไทย เข้าใจดีว่าการพูดทุกคำอาจกลายเป็นอาวุธ แต่การนิ่งอย่างมีศิลปะ กลับเป็นโล่ที่ป้องกันได้ทุกทิศ ความสงบนิ่งของไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงท่าทีทางวัฒนธรรม แต่คือยุทธวิธีที่ทำให้ไทยยังสามารถรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายได้ โดยไม่ต้องสูญเสียศักดิ์ศรี สัญญาณทางกายเหล่านี้ยังปรากฏในกิจกรรมที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง เช่นการจัดนิทรรศการศิลปะ การแข่งขันเทควันโด หรือการแลกเปลี่ยนนักศึกษาเล็กๆ ระหว่างสองประเทศ งานเหล่านี้มีผู้ร่วมไม่มาก แต่กลับเต็มไปด้วยความหมาย เพราะในโลกของเกาหลีเหนือ การเปิดใจให้ชาติอื่นเข้ามาอยู่ใกล้ คือการแสดงความไว้วางใจขั้นสูงสุด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากคือผลลัพธ์จากความเข้าใจในจิตวิทยาของอำนาจ ไทยรู้ว่าเกาหลีเหนือไม่ต้องการถูกตัดสิน แต่ต้องการถูกยอมรับในฐานะประเทศหนึ่งที่มีเกียรติ การให้เกียรติอย่างต่อเนื่องของไทย จึงกลายเป็นสะพานที่สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกว่าคำสัญญาใด น่าสังเกตว่าในทุกครั้งที่ผู้นำเกาหลีเหนือออกแถลงการณ์ต่อโลก มักมีการเอ่ยถึงประเทศที่เข้าใจในศักดิ์ศรีของเกาหลีเหนือ โดยไม่ระบุชื่ออย่างชัดเจน แต่นักวิเคราะห์หลายคนรู้ดีว่าหนึ่งในนั้นคือไทย เพราะไม่มีประเทศใดในเอเชียที่รักษามิตรภาพได้ยาวนานโดยไม่ละเมิดขอบเขตของความเป็นกลางเช่นนี้
ภาษากายทางการทูตระหว่างไทยกับเกาหลีเหนือ จึงเป็นมากกว่าการพบกันของเจ้าหน้าที่ แต่คือการเต้นรำของสองวัฒนธรรมที่ต่างขั้ว ระหว่างความนิ่งของภูเขา กับความอ่อนช้อยของสายน้ำ เมื่อทั้งสององค์ประกอบมาบรรจบกัน จึงเกิดเป็นสมดุลที่หาได้ยากในภูมิภาค และในความเงียบของการจับมือแต่ละครั้ง ไทยส่งสารบางอย่างไปยังโลก โดยไม่ต้องออกเสียงว่า เราไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง หากเรารู้จักอ่านหัวใจของทั้งสองฝ่าย
ในตอนสุดท้ายเราจะพาไปสู่ฉากทัศน์แห่งอนาคต เมื่อโลกเปลี่ยนเร็วกว่าเดิม ไทยจะยังสามารถรักษาบทบาทประตูหลังของเอเชียได้หรือไม่ หรือประตูนี้จะค่อยๆปิดลง ภายใต้แรงกดดันจากมหาอำนาจใหม่ ที่กำลังขยายอิทธิพลอยู่รอบด้าน ยามเช้าที่กรุงเทพมหานคร แสงแดดส่องผ่านยอดตึกสูง เหมือนบอกว่า ความเงียบของประเทศนี้ยังมีหน้าที่อีกมาก ในโลกที่กำลังหมุนเร็วเกินไป ไทยยืนอยู่กลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของอำนาจโลก ระหว่างเสียงก้องของมหาอำนาจที่พยายามแย่งพื้นที่ และเสียงเบาแต่หนักแน่นของประเทศเล็ก ที่ยังต้องการช่องทางพูด ในเงาคำถามคือ ไทยจะรักษาบทบาทประตูหลังของเอเชียไว้ได้อีกนานเพียงใด ทุกวันนี้การสื่อสารระดับโลกไม่จำเป็นต้องใช้โทรเลข หรือเจ้าหน้าที่ส่งสาร แต่การทูตยังคงต้องการพื้นที่ปลอดภัย พื้นที่ที่คนสามารถพูดได้โดยไม่ถูกบันทึก ไทยคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ยังคงเป็นเช่นนั้น ด้วยวัฒนธรรมที่ไม่รุกราน และท่าทีที่ไม่สร้างศัตรู ประเทศนี้กลายเป็นสนามกลางของความเข้าใจที่ไม่อาจเกิดขึ้นในที่อื่น แต่โลกหลังสงครามเย็นไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป มหาอำนาจใหม่กำลังก้าวขึ้นมาด้วยเทคโนโลยี เศรษฐกิจ และเครือข่ายข้อมูล การปกปิดความสัมพันธ์ในยุคนี้จึงยากกว่าเดิมหลายเท่า ทุกสัญญาณถูกจับตา ทุกคำพูดถูกบันทึก แม้แต่การเงียบก็อาจถูกตีความผิด ความยากของไทยในตอนนี้คือการรักษาความไว้วางใจ โดยไม่ถูกโลกมองว่าเข้าข้างใคร
ในบางเวทีระหว่างประเทศไทยถูกถามตรงๆว่าทำไมยังคงรักษาความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือคำตอบอย่างเป็นทางการคือ เพื่อไม่ปิดโอกาสของการสื่อสาร แต่ในชั้นลึกกว่านั้น ไทยรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้คือช่องทางสำรองของสันติภาพ หากวันหนึ่งความตึงเครียดบนคาบสมุทรเพิ่มสูงถึงขีดสุด ช่องทางเล็กที่ไทยเก็บไว้เงียบๆ อาจกลายเป็นประตูเดียวที่ยังเปิดอยู่ สิ่งที่ทำให้ไทยยังคงได้รับความไว้วางใจจากทุกฝ่าย ไม่ใช่เพราะอำนาจหรือเงิน หากเพราะมีท่าทีที่ไม่เร่งรัด ไทยไม่ผลักดัน ไม่ชี้นิ้ว ไม่ตัดสิน แต่ใช้การฟังเพื่อเชื่อมโยง เมื่อทุกฝ่ายรู้ว่าประเทศนี้ไม่เปิดเผยสิ่งที่ได้ยิน ความไว้วางใจจึงค่อยๆเติบโต จนกลายเป็นทุนทางการทูตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาติ
แต่เส้นทางนี้ไม่ปลอดภัยเหมือนเดิมอีกแล้ว การรักษาความสมดุลระหว่างความโปร่งใสกับความลับเริ่มยากขึ้นในยุคที่ประชาชนทั่วโลกต้องการคำตอบที่รวดเร็ว ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ลับที่เคยมีคุณค่าทางยุทธศาสตร์ กลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกตั้งคำถามด้านศีลธรรม ไทยจึงต้องหาทางใหม่ในการคงพลังความไว้ใจ โดยไม่ขัดต่อมาตรฐานโลก
หนทางหนึ่งคือการเปลี่ยนบทบาทจากประตูหลังสู่สะพานเปิดที่โปร่งใสแต่ยังอบอุ่นไทย อาจไม่ต้องเป็นผู้รักษาความลับอีกต่อไป หากสามารถเป็นผู้สร้างพื้นที่พูดคุยที่เปิดเผยได้ โดยไม่มีใครรู้สึกเสียหน้า การจัดเวทีทางวัฒนธรรม การแลกเปลี่ยนทางการศึกษา และโครงการร่วมมือด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศ อาจเป็นรูปแบบใหม่ของการทูตที่สืบต่อเจตนารมณ์เดิม โดยไม่ต้องปิดบัง อีกหนทางคือการเสริมพลังให้เศรษฐกิจและเทคโนโลยีความปลอดภัยทางข้อมูล เพื่อให้ไทยยังคงเป็นจุดนัดพบของโลกที่ไว้ใจได้ ในยุคดิจิทัล การสร้างกรอบความร่วมมือที่ไม่ขึ้นกับค่ายใด แต่เน้นความเป็นกลาง จะทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการสื่อสารระหว่างประเทศในรูปแบบใหม่ ในมุมของเกาหลีเหนือ ไทยยังคงเป็นประเทศที่พวกเขามองด้วยความอบอุ่น เพราะไทยไม่เคยใช้ความสัมพันธ์เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง แต่ใช้เพื่อรักษาหน้าของทุกฝ่ายไว้ โลกอาจไม่เข้าใจว่าการไม่กล่าวหาคือการช่วยรักษาสมดุล แต่ในสนามแห่งความไว้วางใจ นี่คือกุญแจสำคัญที่ไม่มีใครเลียนแบบได้
หากมองไปข้างหน้า ภาพอนาคตของความสัมพันธ์นี้อาจแบ่งออกเป็น 3 เส้นทาง เส้นแรกคือการเปิดกว้างมากขึ้น ไทยอาจกลายเป็นพื้นที่เจรจาที่เป็นทางการระหว่างคาบสมุทรเกาหลี เส้นที่ 2 คือการรักษาระดับเดิมไว้ในความเงียบเหมือนเดิม และเส้นสุดท้ายคือการหดตัวของความสัมพันธ์ หากแรงกดดันจากโลกตะวันตกเพิ่มสูงจนไทยต้องเลือกระหว่างศีลธรรมกับความไว้วางใจ ไม่ว่าทางใด ไทยยังมีโอกาสเป็นศูนย์กลางของการเข้าใจ ซึ่งอาจเป็นบทบาทใหม่ที่สำคัญกว่าการเป็นเพียงประตูหลัง เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความเข้าใจต่างหากที่หายากที่สุด เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดหลายทศวรรษ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีเหนือจึงเป็นมากกว่าการทูต หากคือบทเรียนของการใช้ความนิ่งชนะเสียงดัง ใช้ความอ่อนโยน ชนะความแข็งกร้าว และใช้ความเข้าใจแทนกำแพงของอุดมการณ์ สุดท้ายนี้คำถามที่ยังค้างอยู่ในใจผู้ฟังทุกคนคือ หากวันหนึ่งโลกกลับมาปั่นป่วนอีกครั้ง ไทยจะเลือกเป็นอะไร ระหว่างประตูที่เปิดให้คนเข้ามาคุย หรือกำแพงที่ยืนเงียบอยู่ข้างหนึ่งเท่านั้น
บางทีคำตอบอาจอยู่ในสิ่งที่ไทยทำมาตลอด นั่นคือยิ้มแล้วฟัง เพราะการฟังอย่างแท้จริงคือการสร้างสันติภาพโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดเลย